ทางด้านของเรื่องของการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยนะคะให้ด้านของฝากฝั่งของรัสเซียก่อนหน้านี้ชาติตะวันตก แล้วก็รวมไปถึงสหรัฐเองเนี่ยก็ออกมาพูดถึงประเด็นว่าอิหร่านเนี่ยก็มีการส่งมอบโดรนไปให้กับรัสเซีย แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยพูดถึงว่าเกาหลีเหนือเนี่ยนะคะมีการเตรียมในการมอบกระสุนให้กับรัสเซียเพื่อที่จะไปช่วยในการเติมคลังแสงของอาวุธของรัสเซีย ปรากฏว่า ข้อมูลตรงนี้เนี่ยล่าสุดนะคะจอห์นเคอร์บี้โฆษกด้านความมั่นคงแห่งชาติของทำเนียบขาวก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งบอกว่าเกาหลีเหนือเนี่ยได้มีการส่งกระสุนปืนใหญ่ในปริมาณมากให้กับรัสเซีย โดยวิธีการในการขนส่งเนี่ยนะเป็นการอำพรางว่าเป็นสินค้าที่ขนส่งไปยังตะวันออกกลาง หรือไม่ก็แอฟริกาเหนือ แม้ว่าจะยังไม่ได้มีข้อบ่งชี้แน่ชัดนะคะว่าเส้นทางในการขนส่ง หรือแม้กระทั่งเรื่องของการดำเนินการในการจัดส่งกระสุนให้กับรัสเซียนั้นเป็นไปอย่างไร แต่ว่าจอห์นเคอร์บี้ก็เชื่อว่าตอนนี้กระสุนปืนใหญ่จำนวนมากเนี่ยได้มีการขนส่งไปให้กับทางด้านของรัสเซียแล้ว และบอกว่านี่ไม่ใช่แค่สัญญาณที่บ่งชี้ว่าเกาหลีเหนือตั้งใจในการสนับสนุนรัสเซียนะคะแต่ว่ามันเป็นการบ่งบอกได้ว่ารัสเซียเองกำลังขาดแคลนอาวุธ รวมไปถึงยุทโธปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเกาหลีเหนือเคยออกมาพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน เพราะว่าสหรัฐได้มีการอ้างว่าเกาหลีเหนือเตรียมในการส่งมอบอาวุธไป แต่ว่าเกาหลีเหนือเคยออกมาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่เคยที่จะมีการส่งมอบอาวุธ หรือแม้กระทั่งแผนดังกล่าวที่จะส่งไปให้กับรัสเซียเองก็ตามค่ะ
ครับเกาหลีเหนือส่งหรือไม่ส่งเนี่ยไม่มีใครทราบนะครับแต่ว่าสหรัฐนั้นออกมากล่าวหาว่า มีการส่งกระสุนกันไปแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นทั่วทั้งโลกนั่นก็คือการที่เกาหลีเหนือเคลื่อนไหวการยิงขีปนาวุธเนี่ยอย่างต่อเนื่องในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เนี่ยครับสำนักงานคณะเสนาธิการทหารร่วมเกาหลีใต้ก็รายงานนะครับว่าเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธนำวิถีอย่างน้อย3ลูกมีทิศทางมุ่งหน้าไปทางทะเลตะวันออกนะครับและหนึ่งในนั้นไปตกนอกชายฝั่งทางตะวันออกของญี่ปุ่นห่างออกไปประมาณ 1,100 กิโลเมตรสำนักงานคณะเสนาธิการทหารร่วมเกาหลีใต้ออกแถลงการเพิ่มเติมว่าหนึ่งในขีปนาวุธที่เกาหลีเหนือยิงไปในครั้งนี้นั้นเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปหรือว่า ICBM แม้ว่ามันจะประสบความล้มเหลวแต่นับเป็นครั้งที่ 7 แล้วในปีนี้ที่รัฐบาลเกาหลีเหนือทดสอบ ICBM และนับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานอกจากนั้นเกาหลีเหนือยังยิงขีปนาวุธนำวิถีพิสัยใกล้หรือว่า SRBM อย่างน้อยอีก2ลูกเดินทางไปไกลประมาณ330กิโลเมตรและไต่ระดับความสูงได้ประมาณ70กิโลเมตรด้วยความเร็วระดับ5มัคส่งผลให้หน่วยงานท้องถิ่นของญี่ปุ่นในจังหวัดมิยางิ นิงาตะและยามางาตะเตือนภัยประชาชนเนี่ยให้เข้าสู่สถานที่หลบภัยทั้งนี้เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธผ่านน่านฟ้าของญี่ปุ่นครั้งหนึ่งเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2560 ที่ขีปนาวุธของเกาหลีเหนือนั้นเดินทางผ่านน่านฟ้าของญี่ปุ่นความเคลื่อนไหวดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเพียงวันเดียวหลังจากที่ก่อนหน้านี้เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธมากกว่า 20 ลูกนะครับและหนึ่งในนั้นไปตกในเขตทางตอนใต้ของแนวจำกัดตอนเหนือหรือว่าเส้น NLL ซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตแดนทางทะเลระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้โดยห่างจากเมืองซอกโชไปทางตะวันออกราว57 กิโลเมตรและห่างจากเกาะอุ อุลลึงไปทางตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยราว 167 กิโลเมตรก็ส่งผลให้เจ้าหน้าที่นั้นต้องเปิดไซเรนเตือนภัยเป็นสัญญาณให้ประชาชนในพื้นที่เร่งหาสถานที่หลบภัยชั่วคราวด้วยครับ
แล้วก็จากกรณีที่หนึ่งในขีปนาวุธนะคะไปตกนอกชายฝั่งทางตะวันออกของญี่ปุ่น ก็ทำให้ผู้นำของญี่ปุ่นค่ะอย่างนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะเนี่ยออกมาประณามเรื่องของการยิงขีปนาวุธซ้ำในครั้งนี้ บอกว่าการที่เกาหลีเหนือทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่เลวร้ายเป็นอย่างมากนะคะ ขณะเดียวกันรัฐมนตรีกลาโหมของญี่ปุ่นยาสึคาสิฮามาดะเนี่ยก็ออกมาระบุในภายหลังบอกว่าขีปนาวุธเนี่ยไม่ได้ถูกยิงข้ามหมู่เกาะญี่ปุ่น แต่ว่ามันถูกยิงแล้วก็หายไปในทะเลเหนือด้วยค่ะ
ครับในขณะที่ทางด้านนิเคเอบิสเนสเดลี่นั้นระบุนะครับว่ากระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นกำลังพิจารณานำขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกหรือว่าขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเข้าประจำการในปี 2023 หรือว่าปีหน้านะครับเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องปรามภัยคุกคามแล้วก็ยกระดับศักยภาพในการต่อต้านการโจมตีให้กับประเทศท่ามกลางสถานการณ์โลกที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดนะครับไม่ว่าจากเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนหรือว่าการที่เกาหลีเหนือนั้นเนี่ยยิงขีปนาวุธข่มขู่อย่างต่อเนื่องรวมถึงการเคลื่อนไหวทางทหารของจีนซึ่งญี่ปุ่นนั้นมองว่าเป็นภัยต่อการคุกคามญี่ปุ่นนั่นเองนะครับสำหรับขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียงอย่างน้อย 5 เท่า แล้วก็มีวิถีโคจรที่ซับซ้อนยากต่อการสกัดโดยญี่ปุ่นนั้นยังมีแผนที่จะปรับปรุงยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงแห่งชาติรวมถึงเอกสารด้านการป้องกันที่สำคัญอื่นๆภายในสิ้นปี 2565 ซึ่งจุดยืนด้านขีดความสามารถในการต้านการโจมตีและการใช้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนั้นเนี่ยจะถูกระบุเอาไว้ในเอกสารเหล่านี้ด้วยโดยขั้นแรกเนี่ยครับก็บอกว่าจะมีการยกระดับความสามารถในการป้องกันประเทศโดยบอกว่านั่นก็คือญี่ปุ่นอาจติดตั้งขีปนาวุธพิสัยไกลใน3เมืองด้วยขีปนาวุธโทมาฮอคซึ่งเป็นขีปนาวุธร่อนนำวิถีพิสัยไกลที่ผลิตโดยสหรัฐอเมริกาในขบวนการขั้นที่2นั้นญี่ปุ่นก็จะมีการอัปเกรดขีปนาวุธยิงจากพื้นดินสู่เรือไทป์ 12 ให้มีพิสัยการยิงมากกว่า 1,000 กิโลเมตรซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ยพิสัยการยิงเนี่ยอยู่ต่ำกว่า 200 กิโลเมตรนะครับส่วนขั้นตอนสุดท้ายนั้นญี่ปุ่นมีแนวโน้มว่าจะ เป็นการติดตั้งขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนะครับซึ่งเรื่องดังกล่าวนั้นก็สอดคล้องกับข่าวของหนังสือพิมพ์อาซาฮีที่ระบุในวันเดียวกันว่าญี่ปุ่นนั้นกำลังพิจารณาพัฒนาขีปนาวุธยิงจากเรือดำน้ำสู่เรือไทป์ 12 ซึ่งจะทำให้ศัตรูนั้นตรวจจับขีปนาวุธได้ยากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งญี่ปุ่นนั้นเคยระบุว่าตั้งใจที่จะเพิ่มพิสัยขีปนาวุธยิงจากพื้นดินอันเป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์ใหม่ที่จะเพิ่มความสามารถในการโจมตีระยะไกลทั้งบนบกและก็ทางน้ำให้กับกองกำลังป้องกันตนเองแห่งชาติของญี่ปุ่นนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับสำหรับในส่วนของคาบสมุทรเกาหลีแล้วก็ในส่วนของทะเลญี่ปุ่นตอนนี้กำลังระอุนะครับในส่วนของสหรัฐอเมริกาที่กำลังซ้อมรบกับทางด้านเกาหลีเหนืออยู่ณเวลานี้ซึ่งก็บอกว่าจะสิ้นสุดการซ้อมรบในวันที่ 4 พฤศจิกายนล่าสุดนั้นบอกว่าจะมีการขยายเวลาซ้อมรบออกไปอีกนะครับเห็นว่าภัยคุกคามที่เกิดขึ้นจากเกาหลีเหนือนั้นมีการยิงขีปนาวุธในทุกวันครับ